ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปุ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กจะมาทำ unboxing ให้ทุกคนได้ดูกัน นั่นก็คือ Celine Vintage Bag นะคะ ที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบคนรู้จักปุ๊กหรือเพื่อนหรือรุ่นน้องหรือรุ่นพี่นะคะหิ้วกันเต็มมากๆเลยค่ะ คือปุ๊กไม่ใช่แบบ feel แบบเอ้ยจะไปพารากอนเพื่อที่จะซื้อใบนี้มาไม่ใช่นะคะ คือตอนนั้นอะไปพารากอนไปกินข้าวกับเพื่อน คืออยากได้มานานแล้วแหละรุ่นเนี้ยเห็นแบบตาม ไอ จี แล้วก็แบบอยากได้ปุ๊กอะไปดูร้าน pre-order นะคะ ที่เขา pre มาจากต่างประเทศ คือราคาแบบ สี่หมื่น แบบ สี่หมื่นหนึ่งพัน ประมาณเนี้ยซึ่งปุ๊กรู้สึกว่าเฮ้ยกระเป๋าใบเท่าเนี้ยราคา สี่หมื่นอะมันก็แอบแรงอยู่เนอะคือปุ๊กก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะคุ้มหรือเปล่าอะไรเงี้ยวันนั้นไปพารากอนนะคะ เดินเข้าไปในช็อปเลยค่ะ เดินเข้าไปกับเพื่อน พอเห็นของจริงอะคือรักเลย คือชอบมากๆ เดี๋ยวปุ๊กให้ดูกันก่อนนะคะ ปุ๊กซื้อมาเขาก็จะเป็นถุงแบบนี้เลย เป็นถุง Celine แบบนี้นะคะ ซึ่งถุงอะไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคน คือถุงแบบขนาดกำลังพอดีเลย แต่ว่ารุ่นเนี้ยเขาไม่มีกล่องมาให้ คือเขาจะมีแต่ถุงผ้านะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ก็อย่างแรกเขาก็จะเป็นถุงแบบนี้มาให้นะคะ แล้วข้างในก็เป็นอย่างนี้เลย เป็นถุงผ้าแบบนี้ ถุงผ้าสีดำนะคะ เขียนคำว่า Celine แล้วก็ Paris อยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันเลยดีกว่า นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ แทนแทนคือมันดีงามมากทุกคน ตอนแรกอะเห็นในรูปอะคือก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น คืออยากได้แต่ว่าไม่ใช่ feel แบบว้าวอะไรเงี้ย แต่เหมือนพอปุ๊กเข้าไปเห็นของจริงในช็อปอะคือรักเลย เขาจะเป็นทรงโค้งแบบนี้นะ คือกระเป๋าทรงมันจะคล้ายๆกับ Prada นะคะ นี่มันก็จะเป็นทรงแบบนี้ มีตัดแบบอะไหล่สีน้ำตาล ซึ่งปุ๊กว่ามันเข้ามากๆเลยนะ ทุกคนที่ peak คืออะไรรู้ปะ คือในช็อปไทยอะราคา สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย จ้ะ ถูกกว่า pre-order อีก คือโชคดีมากๆที่แบบตัวเองไม่ซื้อ pre-order ตอนนั้น ลองมาดูช็อปไทยดีกว่า คือปุ๊กอยากจะบอกทุกคนว่าแบรนด์เนมเดี๋ยวนี้นะ ซื้อช็อปไทยอะบางทีถูกกว่า pre-order นะ คือบางที pre-order แบบของมันหายากไหนจะบวกค่าภาษีค่าหิ้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะตอนที่ปุ๊กเดินเข้าไปนะ ตอนแรกอะปุ๊กอะถามเขาถึงใบนี้ แล้วเขาบอกว่าเหมือนติด waiting list อยู่อะไรเงี้ย ปุ๊กก็แบบคิดในใจว่าเฮ้ยคงไม่ได้แล้วแน่เลยอะไรเงี้ย แล้วปุ๊กก็เลยแบบเออขอดูของจริงได้ไหม เขาก็หยิบมาให้ปุ๊กดู พอเห็นแล้วอะก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ แล้วปุ๊กอะยังไม่ค่อยมีกระเป๋าสีนี้ที่เป็นแบบสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ปุ๊กก็เลยแบบเออถ้าปุ๊กเอาเลยได้ไหมอะไรเงี้ย มีแบบไปตัดหน้าเขาอีก เราไม่ได้จองไว้ไง คือถ้าสมมติเขาให้ waiting list ก่อนอะไรเงี้ย เราก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ปะปุ๊กก็เหมือนถามเขาว่าเออแบบปุ๊กก็อยากได้เลยอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เหมือนแบบไปถามพนักงานข้างหลังอะไรเงี้ย ไปถามพี่ที่เป็นเซลล์เหมือนกัน เขาก็แบบเออถ้าปุ๊กเอาเลยอ่ะก็ได้นะ คือใบเนี้ยมันเพิ่งมา มันเพิ่งมาจากฮ่องกงเลย เพิ่งมาได้สองวัน ปุ๊กก็แบบเข้าไปพอดีแล้วมันเหลือใบสุดท้ายอะไรเงี้ย ปุ๊กก็เลยแบบเออเอาเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าเห็นราคาแล้วมันถูกกว่า pre-order ด้วย ใครจะไม่เอาถูกปะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกันพร้อมๆกันนะคะ ข้างนอกเขาก็จะเป็น feel แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซิป ซึ่งแบบมันเปิดง่ายมากเลยนะทุกคน แบบนี้ แล้วข้างในก็จะแบบใส่กระดาษมาให้ แบบกระดาษที่แบบกันกระเป๋าเสียทรงนะคะ คือเขาแพ็คมาให้ดีมากๆเลยนะ แล้วที่สำคัญคือมันใส่ของได้เยอะมาก เดี๋ยวปุ๊กจะลองใส่ให้ดู นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็น feel แบบนี้เลย ข้างในก็คือมีแบบมีช่องอีก มีช่องอีกช่องหนึ่งแล้วในในช่องเนี้ยเขาก็ใส่การ์ดมาให้ คือไม่ใช่การ์ดอะเป็นเหมือน tag กระเป๋าอะมันก็จะประมาณนี้ ปุ๊กอยากจะบอกว่าหนังแบบเนี้ยคือมันไม่เป็นรอยง่ายด้วยนะ คือทุกคนดู feel หนังดิ คือหนังมันจะเป็น feel แบบอย่างเงี้ย ถ้าเล็บขูดใช่ปะก็จะเหมือนแบบไม่เป็นรอยอะเพราะว่าหนังเขาเป็นแบบเนี้ยนะคะ ปุ๊กก็เลยรู้สึกว่ามันดูแลรักษาง่าย แล้วก็มันไม่ต้องทะนุถนอมมาก เนื่องจากสีมันเป็นสีเข้มอยู่แล้วเนาะ ถ้าแบบเลอะหรืออะไรมันก็จะมองเห็นไม่ค่อยชัดมากนะคะ แล้วที่สำคัญคือมันจุของเยอะมาก เดี๋ยวปุ๊กลองใส่ของให้ดูนะคะ นี่เดี๋ยวปุ๊กจะใส่นี่เข้าไปนะ มีกระเป๋าตังค์นะคะ แล้วก็มี card holder นะคะ แล้วก็มีนี่ มีตลับแป้งด้วย อ่าลิปสติกแท่งหนึ่ง เดี๋ยวลองใส่เข้าไปนะคะ แล้วนี่โทรศัพท์นะคะ อันนี้ปุ๊กใช้ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะคะ เดี๋ยวจะลองใส่เข้าไปเลย นี่ แล้วลองปิดให้ดูนะคะ เฮ้ย คือดีงามมาก คือใส่ของได้เยอะขนาดนี้ต้องจัดหรอปะในราคาแบบ สามหมื่นเก้าพัน อ่ะ คือปุ๊กรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆเลยนะคะ คือไม่ regret เลยอะที่แบบตัวเองซื้อมา เพราะปุ๊กรู้สึกว่า คือมันสามารถแบบหิ้วไปเรียนหรืออะไรเงี้ย มันก็แบบดูเรียบร้อยใช่ปะคือมันไม่ได้แบบแฟนซีจ๋าขนาดนั้น ปุ๊กก็เลยรู้สึกว่า เออ มันคุ้ม มันคุ้มที่จะเสียเงินกับมันนะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะให้ทุกคนดูกระเป๋ารอบๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เป็นแบบนี้ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูได้นะ อันนี้ปุ๊กซื้อที่ช็อปพารากอนนะ แต่ว่าปุ๊กไม่แน่ใจว่าของเขามีอยู่หรือเปล่า ถ้าแบบใครไม่มั่นใจก็ลองโทรไปถามที่ช็อปก่อนได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะที่ปุ๊กถามเขามาคือจะเป็น waiting list แบบทั้งนั้นเลย คือปุ๊กรู้สึกว่าเออปุ๊กก็โชคดีเหมือนกันที่ไปถึงเข้าไปปุ๊บแบบขอดูแล้วก็ได้เลยอะไรอย่างงี้นะคะอ้อแล้วมีอีกอย่างหนึ่งสายตรงเนี้ยทุกคนมันปรับได้นะ คือมันปรับได้สามระดับสามหมุดเห็นปะ ถ้าเราอยากได้สายยาวนิดนึงแล้วก็ปรับเลื่อนขึ้นมาได้ แต่ว่าพี่ที่เขาขายอะเขาบอกว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อไปอะจะปรับอยู่ที่ระดับสอง ซึ่งมันจะพอดีพอดี หิ้วไหล่แบบเนี้ยเห็นปะ มันก็จะเป็น feel แบบ เออแบบพอดีคือไม่ได้สั้นหรือยาวเกินไปนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบสายสั้นหรือสายยาวนะคะ มันปรับสายได้มันดีตรงนี้แหละ นี่นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวสั้นๆกับ Celine Vintage นะคะ ที่ปุ๊กเอามา unboxing เป็น อี พี แรกเลย หวังว่าทุกคนจะชอบกัน และถ้าใครกำลังเล็งหารุ่นนี้นะคะ ก็เก็บไปพิจารณาได้นะคะ ว่าเออจะซื้อดีไหมหรือว่าเหมาะกับตัวเองไหมแต่ปุ๊กรู้สึกว่าสีเนี้ยมันเข้าได้กับทุกช่วงอายุแล้วก็ไม่เลอะง่าย แล้วก็ไม่ต้องทะนุถนอมมาก คือเวลาเราเอาเล็บไปขูดอ่ะ มันก็จะไม่เป็นรอยง่ายนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะที่ปุ๊กมา unboxing วันนี้ แล้วก็ถ้าใครมีอะไรอยากให้ทำนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย แล้วปุ๊กก็จะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ แล้วก่อนไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้ปุ๊กด้วยนะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย